สวัสดีครับ มาพบกับช่างชัยแฮนด์เมดนะครับ วันนี้เราจะมาตัดซองปากกานะครับ เป็นซองปากกาหนังแท้นะครับ มีออเดอร์ท่านหนึ่งนะครับ ที่ โจทย์ของลูกค้าท่านนี้ก็จะบอกว่า ต้องการเป็นเย็บ ถักนะครับ เย็บถักทั้งสองฝั่งของปากกานะ ให้ช่างชัยออกแบบ เพราะว่า เอาสไตล์ของช่างชัยเลยนะครับ ไปดูกันนะครับว่าขั้นตอนของการทำงานของผมนะครับ ซองปากกาหนังแท้ เราจะออกแบบมาเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ นับก่อนที่เราจะไปตัดหนังนะครับ ผมก็จะบอกพี่ๆน้องๆทุกครั้งนะครับ ว่าเราจะมี pattern ก่อนนะครับ ออกแบบในกระดาษก่อนที่เราจะมาตัดลงหนังนะครับ ตอนนี้ผมออกแบบมานะครับ ปากกาจะเป็นลักษณะ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ปากกาแท่งเดียวนะครับ แล้วก็มีตัวปิดนะครับ ล็อกปิด แบบนี้ผมออกแบบมา รูปทรงประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานถักนะครับ ผมได้ทำการตัดหนังนะครับ ตัวนี้เป็นหนังออยน้ำตาลแทนนะครับสองชิ้นนะครับ โดย pattern ตัวเดียวกันนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือมีตัว ฝาปิดกับตัวด้านหน้านะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ อยากจะลองหัดทำก็ลองทำได้เลยนะครับ เป็นงานที่ไม่ยากนะครับ เอาเศษหนังมาใช้นะครับ ตอนนี้ผมตัดเป็นที่เรียบร้อย ผมก็จะไปซับหนังนะครับ ซับหนังอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มาจะมาทากาวประกอบอย่างนี้นะครับ แล้วก็เย็บง่ายนิดเดียวเองนะครับ แต่การเย็บผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ติดตามผมมาก็กลับไปดูได้นะครับ ว่าเย็บแบบไหนอย่างไร หรือ ออกแบบการเย็บเราเองก็ได้นะครับ การทำงานแฮนด์เมดไม่มีคำว่าผิดนะครับ เราลองผิดลองถูกดูนะครับ ว่าอันไหนมันดีนะครับ ก็เอานำมาใช้นะครับ หรือพัฒนาในสิ่ง ดีๆนะครับ หรือเป็นสไตล์ของเรา ลงกับชิ้นงานก็เป็นงานผลงานของเรา อีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปรอดูขั้นตอนต่อไปเลย ครับเราทากาวทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งหนังกลับที่เราซับนะครับ แล้วก็หนังตัวที่เราตัดไว้นะครับ รอกาวให้แห้งก่อนนะครับ แล้ว เราค่อยแปะนะครับ แล้วก็ตัดขอบตามที่เราต้องการนะครับ หลังที่เราแปะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ตัดตามชิ้นงานเลยนะครับ งานตัวนี้จะไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลย มือใหม่หัดทำทำตัวนี้ได้เลยนะครับนะ เป็นงานแฮนด์เมดทั้งหมดเลยนะครับ เย็บด้วยมือ การออกแบบซองปากกาเราก็ สามารถออกแบบได้หลายอย่างนะครับ ออกแบบตามใจเราได้เลยนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็ง่ายๆครับ แต่ว่าเพิ่มมิตินิดนึงนะฮะ มีการเว้านะครับ มีการเว้า การโค้งนิดหน่อยสร้างมิติครับ สิ่งที่ผมคิดคือไม่ให้มันเหมือน ซองปากกาทั่วไปนะครับ คือไม่ให้มันเหมือนเป็นซองปากกาครับ ให้มันเป็นซองอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่า เราเพิ่มเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ของแฮนด์เมดคือการถักนะฮะถักขอบด้วยด้ายเทียนนะฮะ นะพี่ๆน้องท่านใดที่ว่า ยัง ถักไม่เป็นนะฮะหรือว่าเย็บไม่เป็นก็ย้อนคลิปไปดูเกี่ยวกับการเย็บการถักนะครับ ที่ผมสอนไว้นะครับ อันนี้เรียบร้อยละนี่ครับ ปากกาของเขาจะแท่งใหญ่เหมือนกันประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เย็บสอง สองด้านเห็นไหมครับ นะครับเย็บสองด้านอย่างนี้ แล้วก็พับ นะฮะ แต่ว่าผมจะเว้าตรงนี้นิดนึงนะครับ
ต้องฝึกเรื่อย
ต้องฝึกไงอาจารย์เราต้องฝึก
เด็กเยอะไหมปีนี้โรงเรียน เยอะไหม ได้ขยายไหม โอ้เด็กโอ้เด็ก เด็กลดลงประชากรคนเกิดคนไทยใช่ไหม มันออกหมดหรือยังตอนนี้ ตอนนี้ใช่ไหมไม่ไม่เดี๋ยวอีกมันจะอีกสักสามสี่ปีมันจะลง เพราะว่าเออสถิติตอนนี้คนมีลูก คนมีลูกน้อยน้อยไงพวกหนุ่มสาวที่แต่งงานไม่ค่อยอยากมีลูก ไม่รู้นะด้วยสภาวะหลายอย่างอืมเห็นได้เมื่อวันเมื่อวันเมื่อสองสามวันก่อนฟัง ฟังข่าวที่เขาเขาบอกว่าตอนนี้ คนไทยในเมืองหนุ่มสาวไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีลูกไม่ค่อยอยากมีลูก
รัฐบาลเนี่ยอาจารย์
มันไม่เกี่ยวกับรัฐบาล
ให้ท้องให้ให้
ตอนนี้ได้ทำการนะครับตอกนะครับตอกนำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การตอกนำผมใช้นะครับซ่อมเฉียงนะครับ ขนาดหกมิลนะครับที่การถักนะครับใช้ซ่อมแบบไหนก็ได้นะครับ เอาที่เหมาะสมนะครับแฮนด์เมดไม่มีคำว่าผิดว่าถูกนะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการตอกกระดุมไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็เราก็จะไปถักอีกทีหนึ่งนะฮะ เป็นลักษณะแบบนี้ งานง่ายๆนะครับ ลองทำดูได้นะครับ งานหนังสองชิ้นนะครับ สำหรับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากจะหัดทำนะครับ ลองได้เลยนะครับ เศษหนังง่ายๆ แบบง่ายๆนะครับ ซองปากกาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ งานง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับ รูปแบบในการออกแบบของผมก็คือ ผมต้องการให้มันมีมิตินะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่าตามใจช่าง ผมก็จัดตามใจผมเลยนะครับ ผมก็จะเว้ารูปแบบนะ ไม่ไม่ให้ตัดตรงนะ แข็งทื่อเกินไปนะครับ ก็ทำการถักด้วยด้ายเทียนนะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พี่ๆน้องท่านใดที่ อยากจะลองทำก็ทำตามคลิปนี้ได้เลย เรื่องการถักนะครับ อยากถักเป็นก็ย้อนคลิปของผมนะครับ ไปดูเกี่ยวกับการถัก ด้วยด้ายเทียนนะครับ หรือเย็บด้วยสองเข็มก็ได้นะครับ หรือเย็บด้วยเข็มเดียวก็ได้นะฮะ งานง่ายๆครับ ลองทำดูนะครับ ตัวนี้เป็นหนังออยซับหนังด้วยหนังกลับนะ ลักษณะงานของผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่ปากกา นะฮะ แล้วก็กด ล็อกไปเลยปึ๊กนี่เลยนะฮะ ง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้ซองปากกาผมนะฮะ ส่วนที่นานที่สุดคือการถักนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าพี่นี่น้องๆท่านใดที่ สามารถลองทำเองได้ก็ลองทำดูนะครับ คนไหนไม่อยากทำก็ติดต่อเรามาได้นะครับ ที่เพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลกนะครับ หรือโทรหาผมได้ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก สอง ห้า หรือพี่ๆน้องๆที่อยากได้นะฮะ จะออกแบบเองก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ผมออกแบบให้นะครับ ก็ ลองทำดูครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ